ประมวล สิ่งต่างๆที่เราได้ปรับอีกทีที่ปรับเสียง เราได้ศึกษา ร่วมกันทั้งฝ่ายพระฝ่ายโยม ซึ่งก็เป็นส่วน ที่ เรา ไม่ประมาทนะนำไป ปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ไป ให้ความสำคัญอะไรสิ่งข้างนอกมากนัก แต่ว่าความสำคัญที่ ที่การกระทำของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะแล้วก็ ในส่วนหนึ่งที่เราได้ อบรมกันอยู่นี่ หกเจ็ด วันเนี่ยสิ่งที่สำคัญ เราเสมือนกองทัพธรรมของพระพุทธเจ้า กองทัพต้องเดินด้วยท้องหมายถึงว่าเราจะต้องมีเสบียงกลางในการเดินทัพ นั่นก็คือเราจะต้องมีกองเสบียงฝ่ายครัวของเรา ซึ่งการอบรมทางวิธีการ หลวงพ่อเทียน ที่ทาง Fresno ทุกครั้งนะ ก็มีโยมสมพร ซึ่งเป็นสมุนลูกสาว บุญธรรมของหลวงพ่อเนี่ยได้ มาให้การสนับสนุนทุกครั้งไม่ว่ากำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์ ทุกส่วนเนี่ยเพื่อเป็นการตอบสนอง ตอบแทนบุญคุณ พระพุทธเจ้าและหลวงพ่อที่ได้ให้ชีวิต ใหม่เกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทน นะก็ขอเอาแรงตัวนี้เป็น ตัวตอบแทนบุญคุณซึ่งก็หาได้ยากนะก็เรียกเป็นกตเวทีบุคคล ดังนั้นเองการที่เรามาจัดอบรมเที่ยวนี้เรา มีอะไรที่มันขาดมันเหลืออย่างไรที่โยมสมพรและครอบครัวได้ ช่วยเหลือมีอะไรหนักหนาเกินกำลัง ที่พวกเราจะช่วยได้โยมสมพรก็จะแจ้งให้ทราบ พวกเราก็จะได้ เพิ่มเติมช่วยกันอีกนะเพื่อว่าไม่ให้เป็นการเบียดเบียนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบแล้วก็ข้อคิด ประเด็นธรรมอะไรต่างๆที่จะนำฝากให้เราไปฝึกปฏิบัติต่อไปก็ ในช่วงเวลานี้ก็ขออยากให้โยมพรได้ ชี้แจงและให้ข้อคิดอะไรแก่นักปฏิบัติของเรา อยากเข้ามาอีก
ก็ขอกราบ นมัสการหลวงพ่อแล้วก็ หลวงพ่ออุดมแล้วก็คณะสงฆ์ทุกๆรูปข้าน้อย ก็บ่มีหยังข้าน้อยก็อยากขอแจ้งรายละเอียดให้ฟังเนาะที่ว่า กัลยาณมิตรเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อที่ว่าได้มาช่วยเป็นกำลังใจพ่ออุดมและแม่สุขาวสุขเนาะก็ที่มาให้นำมา ช่วยเหลือเกื้อกูลทางพี่ถึงสิน้อยก็ข้าน้อยก็ภูมิใจว่าทุกคนให้ความ ร่วมมือหรือว่าตั้งใจในการปฏิบัติและให้ อ่าในสายงานของหลวงพ่อเทียน เจริญงอกงามข้าน้อย ข้าน้อยก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุนำทุกผู้ทุกคนข้าน้อย ในประเด็นที่ว่าข้าน้อยอยากขอแจ้งหน่อยนึงในเรื่องการ งานตรงนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่า เริ่มข้าน้อยไปรีทรีตอยู่บ้านคุณกุ้ง ที่เป็น Empty House ที่หลวงพ่อเพิ่นมีศรัทธาในหลวงพ่อได้เพิ่นก็เลยให้เอาพระไปเก็บอารมณ์ อยู่ในบ้านเพิ่นสถานที่นั่นเพิ่นก็รวบรวมปัจจุปัจจัยทุกคนที่นำไปช่วยเหลือ พี่ขอโทษนะพี่ต้องพูดภาษาลาวนะเข้าใจเนาะอ่า ก็เพิ่นก็เลยรวบรวมปัจจัยถวายพระแต่ในส่วนบุญกุศลที่หลวงพ่อเพิ่นบ่รับปัจจัยเพิ่นก็เลยเอามอบเข้ามาเป็นรีทรีตของเฮา อ่าในครั้งนี้รวบรวมเงินได้ประมาณสามร้อยสี่สิบเนาะหลวงพ่อ แล้วก็หลวงพ่อเลยเอาโมลงมาเป็นเป็นอ่าเจ้าภาพอาหารนำ มาสุดนี้แล้วก็เอื้อยเอื้อยใหญ่ในเทนเนสซีพี่วนิสาเพิ่นก็ซอยร้อยดอลลาร์ลงมาก็เป็นสี่ร้อยปลาย แล้วก็แม่พิมพาสี่สิบนั่นนะก็เป็นเพิ่มมาแล้วก็เลยมาสมทบกับของขน้อยที่ว่าเป็นทุนที่ว่าในการรีทรีตครั้งนี้ในอาหารขน้อยก็เลยบ่บ่ไล่เลยซะรวบรวมแล้วก็สิอยู่ในลาวตกเป็นแปดร้อยปลายที่ว่าในทุนที่มันออกมาแต่ขน้อยรับผิดชอบส่วนที่มันเหลือที่ว่าเพิ่นบ่ บ่บ่พอว่าซั่นซะ แล้วเฮาก็ยังบ่ได้ อ่านั่นก็เลยมา ก็เลยแปลบ่ไหลเรื่องตรงนี้แปลทุนเฮาอยู่ในหันมันสิอยู่ในลาวหม่องแปดร้อยปลายว่าซั่นซะ บัดนี้มาในงานเกิดขึ้นขน้อยก็ทุกสิ่งทุกอย่างกับพี่น้องเฮาเนาะก็มันน้อยแต่ว่ากับพี่น้องเฮาก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ อ่าเมตตาธรรมขน้อยนี่ล่ะอยู่ไสก็นำมาตัวอย่างคือเจงกับไอวินไก่สองมือมือหนึ่งก็นำมากันย้อนความอยากให้ อ่าการปฏิบัติของเฮานี่ ยังคงอยู่ว่าซั่นซะมาให้กำลังใจแม้แต่มือหนึ่งสองมือก็ยังตามมาขน้อยก็ขออนุโมทนาน้องทั้งสองที่ว่านำช่วยเหลือเกื้อกูลในสายงานของเฮาเอ่อก็มาช่วยแล้วก็พี่น้องของเซเนโกเฮาก็หาหกคนได้สองสามมื้อก็เปลี่ยนทยอยไปทยอยมาก็ยังดีคือเอ้ยวินคือสิมาบ่ได้แล้วเอ้ยมวยก็ยังมาได้ก็ขอขอบมกขอบใจเด้อเอ้ยทุกคนขอให้นำเอาสิ่งที่เฮาได้ฮู้ได้เห็นนี่ไปประพฤติปฏิบัตินำอยู่ในบ้านของเฮาเพราะว่าบ่แม่นว่าจะต้องเฮายามหลวงพ่อมาเฮาสินำเพิ่นแล้วมาเฮ็ดแต่แท้ แต่อยู่นำตอนรีทรีตเกิดก็บ่แม่นจังซั่นหั้นนะมันก็ต้องได้เฮ็ดอยู่กับบ้านเฮานำอีกเพราะเฮาฮู้และได้การศึกษาน่ะนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาน้อยอยากเว้าตัวนี้ให้มันจบว่า พี่น้องป้องปายที่มาเพิ่นก็เพิ่นก็มาซอยเรื่องอาหมอาหารหลายบัดนี้เขาน้อยก็เลย อ่ารวบรวมเลยซะหมดถึงซานดิเอโกแล้วก็อ่าอ่าในอ่า อ่ามินนิโซตาเนาะลูกสาวเพิ่นก็ซอยหนึ่งร้อยสี่สิบรวมทั้งหมดเฮาได้เงินแปดร้อยห้าสิบ ไล่แล้วเฉลี่ยแล้วก็ อ่าคันไล่เป็นอาหารมันก็บ่พออยู่แล้วแหละแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเขาน้อยเอาเงินตรงนี้ทั้งหมดนี้ให้เป็นในนามว่าแปดร้อยที่มันคงอยู่ในอาหารนี่แปลว่าจะบ่หักบ่ถอดหยังเลยสิเอามาเขาน้อยก็ได้นำมาปรึกษาหลวงพ่อว่ามันได้จำนวนเงินแค่นี้แล้วเฮาสิเฮ็ดแบบใดหลวงพ่อเพิ่นก็ด้วยความเมตตาในวัดนี้หลายเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ต้องให้ห่วงเรื่องพระเฮาทางพุ่นแล้วก็บ่ต้องห่วงเรื่อง อ่าการไปการมาเพราะว่ามีโจลูกบุญธรรมเขาน้อยนี่แหละคือจูเนียร์น้องชายจูเนียร์ที่มาบวชครั้งแล้วนี้เอ่อมาปฏิบัติครั้งครั้งสุดท้ายของเฮา last year นี่นะกลับขึ้นเมือก็ได้ ก็ได้คือคือได้สติหลายนำหลวงพ่อก็เลยนำไปบวชก็เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่เมืองไทยถึงแม้จะสึกแล้วก็ได้งานดีก็ยังตัดสินใจอยู่พุ่นก็ยังแนะนำส่งเสริมให้อ้ายก็พอเข้ามาศึกษาอีกในคอร์สนี้ก็มีจิตใจงามที่สุดก็ซอยให้อ้ายเอาเงินห้าร้อยดอลลาร์มา สมทบแม่พรอีกสามร้อยแล้วก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปสองร้อยหลวงพ่อเพิ่นก็บ่ให้แตะต้องอย่างหมดเพิ่นบอกว่าเงินที่เหลือที่ได้มาที่คนช่วยเหลือเกื้อกูลถึงแม้นเฮาสิบ่ถอดการทุนแต่มันยังอยู่แปดร้อยเพิ่นบอกให้อนุโมทนาทั้งๆเพิ่นก็ยังบอกว่าถ้ายังบ่พอเพิ่นปรึกษาเพิ่นว่าสิเอา ตืมบ่เพิ่นเพิ่นสิให้ตืมให้มันเป็นจำนวนนั้นซอยหลวงปู่อุดมซะเพิ่นว่าเพิ่นได้ลงทุนหลายทุกอย่างเฮาก็ต้องการอยากสนับสนุนเพิ่นตรงนี้มันก็หายากเพิ่นว่าที่ว่าจะมีผู้อ่าให้เฮาได้มาประพฤติปฏิบัติหรือว่าให้สนับสนุนในการวิปัสสนากรรมฐานเพิ่นก็ เพิ่นก็ปรึกษาแต่ข้าน้อยก็ว่าเออคือสิโอเคแล้วถึงบ่มีหยังข้าน้อยสิเป็นผู้ซอยเองที่ว่า the rest หรือว่าที่ว่ามันบ่พอเรื่องการซักผ้าห่มพระเจ้าหยังข้าน้อยสิจัดการเองก็เลยเฮาก็ขออนุโมทนาสาธุในจิตใจที่เพิ่นประเสริฐเพิ่นต้องการอยากให้วัดนี้เกิด อ่าวิปัสสนานี่ขึ้นมาแท้ๆหรือสถานที่ตรงนี้อยากให้เป็นจังซี่อีหลีเพิ่นพร้อมทั้งสละเหือแฮง แล้วก็ ทั้งน้ำใจอันประเสริฐของเพิ่นที่ว่าทั้งๆที่ญาติโยมต้องการอยากให้เพิ่นเอาเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือหลายๆหม้องที่เพิ่นต้องเดินทางแต่เพิ่นก็บ่ยอมเอาเพิ่นเอาให้ขน้อยอยากเอาถวายให้พ่อกับแม่อยู่นี่เพื่อเป็นประโยชน์หลายอย่างอยู่ในวัดนี้ ก็ให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุในเงินแปดร้อยปลายนี่เด้อขน้อยสิโมทนาสาธุแล้วก็รวมอนุโมทนานำครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอกให้ขน้อยบ่ให้เลยในวัดป่าทุกคนโอเคแล้วค่าน้ำมันมีแล้วเฮาก็หาได้ยากที่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นสิมีจิตใจที่ประเสริฐจังซี่ที่อยากช่วยเหลือเกื้อกูลให้ ให้พุทธศาสนาว่าจังซี่ซะบ่ว่าเจาะจงว่าให้วัดนี้ให้พุทธศาสนานี่ให้เจริญงอกงามก็หาได้ยากที่ขน้อยติดตามหลายสายงานแล้วก็หลายที่ที่ขน้อยนำไปอ่าเมืองไทย แล้วก็ไปหลายสำนักที่เพิ่นพาไปอ่ารีทรีตไปซอยเหลือก็หาได้ยากที่จะมีครูบาอาจารย์ที่จะเฮ็ดแนวนี้ตามแนวนี้สิสร้าง สร้างมนุษย์หรือว่าสร้างคนให้เกิดสติให้เกิดปัญญาเพื่อเอาทุกถอนทุกออกจากตัวเองเนี่ยนะมันหาได้ยากแต่ว่าหลายที่ว่าจะสร้างวัตถุสิ่งของอันนั้นเขาก็ฮู้แล้วแต่ว่ากับประเสริฐที่สุดข้าน้อยก็ขออนุโมทนานำหลวงพ่อที่มีเจตนาดีที่ช่วยเหลือเกื้อกูล ข้าน้อยที่ว่าอยากให้วัดนี้นี่เกิดเป็น อ่า กำลังใจที่มีกำลังใจที่ข้าน้อยท้อหลายครั้งและที่จะมามันก็หลายครั้งอีหลีข้าน้อยก็ท้ออีหลีเพราะว่าต้องการอยากให้ วัดนี้เกิดมีสายของหลวงปู่เทียนหรือว่าสายใดก็ได้ขอให้มีการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่ออยากให้ซอยให้ข้าเจ้า หูแจ้งตาสว่างขึ้นมาข้าน้อยก็ท้อหลายครั้งก็ปรึกษากับเพิ่นเพิ่นก็ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆว่าจังใดเฮาก็เอาที่ว่าทำเป็นหน้าที่อันนี้คือหน้าที่มีสองคนเฮาก็เฮ็ดหน้าที่ตรงนี้ให้มันดีที่สุด มีคนเดียวเฮาก็เฮ็ดแต่ขอให้มีผู้ตั้งใจเฮาต้องเฮ็ดเป็นแบบอย่างข้าน้อยก็ได้กำลังใจนำเพิ่นหลายที่สุดจังค่อยงานตรงนี้ค่อยเกิดขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้าน้อยก็ขอ กราบ อ่าบุญคุณของพ่อที่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลตรงนี้ให้ยังมียังเกิดทั้งๆที่มันสิเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าก็อยากจัดงานปีใหม่แต่พ่อก็ ให้เขาเจ้าเลื่อนไปเยื่อนไปก็ให้ความสะดวกสบายที่ว่าจะเฮ็ดนะ แต่ก็ ก็เบิ่งต่อไปว่าถ้าว่าเป็นแนวใด คันว่ามันพอเป็นไปได้ข้าน้อยก็ สิกลับเรียนพ่ออีกเทื่อนึงว่าสิมาได้บ่ข้าน้อยก็ย้านเพิ่นท้อคือกันคือข้าน้อยท้อเพราะว่ามายามใดมันก็บ่บ่ บ่มีคนหั้นนะแม่สุดแล้วนี่มาได้สุดนี่แม่มาได้สองมื้อข้าน้อยก็โมทนาสาธุนำแม่เด้อมีผู้เดียวก็เด้แต่ว่าก็เป็นจังไดก็อย่าถิ่มอย่าปะเด้อแม่เด้ออยู่บ้านอยู่เฮือนก็เฮ็ดเนาะอะจังใดก็ข้าน้อยก็ดีใจแล้วแหละทุกคนที่ได้มาก็ได้ อ่า ศึกษาเพิ่มเติมได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจจุดใหญ่ของเฮาก็ต้องกลับเอาคืนเมื่อเฮ็ดอยู่บ้านเฮานั่นแหละการปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ก็บ่อยากให้แยกการปฏิบัติกับการทำงานมันสิเป็นการที่ว่าสอดคล้องต่อเนื่องเนาะที่ว่ากลับไปบ้านเฮาแล้วมันก็สิได้เฮ็ดจังซั่นแล้วก็สิมีกำลังใจขึ้นมา ก็ ข้าน้อยก็สิบ่มีหยังขอขอบมกขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างคือ พี่อ่า เอ่อชาญชัยก็มีกำลังใจที่ว่าพี่เว้าให้ฟังว่าจะมาอ่ารีทรีตที่ Fresno ถึงว่าไม่ ยังไม่ซึ่งถึงเท่าไหร่ตอนก่อนเนาะที่ไปวัดที่หลวงพ่อคำเขียนแต่ตอนนี้พี่ก็ยังมาก็ด้วยแรงศรัทธาก็ขออนุโมทนาคุณพี่ได้ช่วยเป็นปัจจัยตั้งหลายอย่างพี่ก็กำลังใจก็ขออนุโมทนาด้วยแล้วก็ลูกจูเนียร์ด้วยนะถ้าเป็นยังไงก็แม่ผิดพลาดอะไรก็อนุโมทนาด้วยลูกเด้อโมทนาสาธุที่ตั้งใจพาพ่อมาปฏิบัติและได้สำเร็จทุกอย่างเนาะกราบอนุโมทนา สาธุ
ก็ <coughs> ผู้มีหน้าที่คุมในด้านเสบียงก็แจ้งให้เราได้ทราบแล้วว่าอะไรเป็นอะไร ซึ่งความจริงแล้วการที่เราเสียสละ เพื่อพุทธศาสนาเนี่ยที่ยังมีอยู่ถือว่ายังน้อยไปนะเพราะอะไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าได้ให้ชีวิตทั้งชีวิตของเราซึ่งนับค่าไม่ได้ละ และปัจจัยเงินทองต่างๆถือว่าน้อยมากที่เราจะเสีย พอปีกลายมาไปที่เมืองไทยไปทำที่วัดที่บ้าน ก็สร้างสี่เดือนนะได้เจดีย์ เฉพาะเจดีย์ก็หมดไปล้านกว่าบาทแล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมอีกประมาณเกือบล้านฝาถนนขึ้นภูเขาอีกเส้นหนึ่งก็ล้านฝา รวมแล้วทั้งสามล้านฝานะถ้าเป็นเงินอเมริกาเป็นเท่าไหร่
โอ้หลายแสน
เป็นแสนนะนะเออเป็นแสนกว่าเหรียญนะนั่นแสดงว่าเศรษฐกิจที่เมืองไทยยังดีกว่าอเมริกาอเมริกาก็จะหาได้แต่ละหมื่นนี่ไม่ใช่ง่ายเลย <laughs> เศรษฐกิจที่เมืองไทยมันไปกว่าอเมริกาเยอะนะเนี่ยจะสร้างอะไรเจดีย์ที่สร้างแค่สี่เดือนเสร็จนะ ถึงสร้างอเมริกาคิดกันมาตั้งสิบกว่าปียังยังขึ้นไม่ได้เลยไอ้ศาลาหรือโบสถ์กำลังจะมาลงรากฐานวางศิลาฤกษ์กันเดือนสงกรานต์นะแล้วไม่ใช่เสร็จเมื่อไหร่นะ ฉะนั้นเองก็ในช่วงนี้ที่ทางเฟสโนมี คนน้อยก็เพราะว่าแยกไปหลายที่นะ จะไปที่ พวกหนึ่งก็รอจะรอไปที่ ซานดิเอโกเดือนเมษาไปปลายเดือนเมษา เออกลางเดือนนะกลางเดือนเมษา เอาไม่ใช่ดิ ขอโทษปลายเดือน เมนะวันที่สิบ สิบเอ็ดถึงสิบแปด แล้วพวกหนึ่งก็จะรอไปที่อย่างกลุ่มของซานดิ ชิคาโกเนี่ยที่แรกจะมาที่นี่พอเราจะไปจัดที่เทนเนสซีที่น็อกซ์วิลล์เขาก็เลยไปทางโน้นกันหมด ก็นั้นปลายเดือนเมษานะสำหรับซานดิเอโกกลางเดือนเมงานก็จากนี้ไปก็ที่วัดป่านะวันที่หกถึงวันที่สิบสามที่ลาสเวกัส เดือน เมษาของเราวันที่เนี่ยอาทิตย์ต่อไปข้างหน้านี่แหละวันที่หกถึงอาจารย์สุภีที่เราฟังเทปของท่าน <coughs> จะมาร่วมด้วยเนี่ย ก็เป็น อีกสามงาน แล้วหลังจากนั้นอย่างยุมพรก็แยกไปทำอยู่ที่ ฮาวายกับอาจารย์ดานะอีกงานหนึ่ง ก็อยู่นี่สี่ห้างานก็ที่ฮาวายงานเดียวมาหลังจากเสร็จที่ซานดิเอโกจะข้ามที่ฝรั่งเศสกับเยอรมันก็ประมาณสองงาน มาเที่ยวนี้มาแค่ได้สามสี่เดือนก็ก็งานก็ได้แค่นี้ ทีนี้เราจะ ที่หลวงพ่ออุดมท่านยืนยันบอกว่าทุกอย่างมาอยู่ใน ในโลกปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่เราไปอ้างชาตินี้ชาติหน้านรกอยู่ที่นู่นสวรรค์อยู่ที่นี่มัน มันยังไกลเกินไปแต่ปัจจุบันชาติปัจจุบันเนี่ยอะไรมันมีครบหมดอยู่แล้วเนี่ยเราจะไปหวังเอาอะไรจาก ชาติไหนๆเอาชาตินี้ให้มันจบถ้าชาตินี้มันมีทุกอย่างก็จะมีไปหมดถ้าชาตินี้มันไม่มีเราก็จะได้ไม่ได้เสียใจว่าเราได้ครบหมดแล้วเหมือนกัน ดังนั้นเองเรา แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเน้นในที่นี้คือครั้งต่อไปพูดแย่ไม่ชี้เล่นว่าครั้งต่อไปที่เราเอาคน Fresno มาไม่ได้หลวงพ่อไม่มาแล้วนะนะ ตรงนั้นเอาคน Fresno มาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนุ่มคนสาวที่จะเป็น next generation ของเราเนี่ย เด็กหนุ่มเด็กสาวเนี่ยถ้านัดกันสิบคนยี่สิบคนยังนัดกันได้เมื่อไหร่หลวงพ่อจะมาช่วยเมื่อนั้นเพราะต้องการให้เด็กหนุ่มเด็กสาวเนี่ยที่ถ้าพวกเราผู้เฒ่าผู้แก่ล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ยพวกเด็กคนหนุ่มคนสาวเนี่ยเขาจะต้อง ดูแล take care วัดต่อไปแต่เราตอนนี้ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เรายังไม่ให้ความสำคัญอะไรกับวัดในความคิดความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาจะดูแลวัดของเราได้อย่างไรเพราะนั้นเราต้องรีบให้ เขาเห็นความสำคัญของวัดตั้งแต่เรามีชีวิตอยู่นี้ แต่เราเห็นความสำคัญของวัดในแง่ของลัทธิพิธีกรรมงานบุญงาน บอลงานบวชงาน กับปีใหม่สงกรานต์เนี่ยเดี๋ยวเขาไปจัดที่อื่นเขาสนุกกว่านี้เขาก็ไม่มาวัดวัดก็จัดได้แค่นี้แต่ที่อื่นเขาจัดสนุกกว่านี้เดี๋ยวเขาก็ลืมวัดแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะไม่ลืมวัดคือเป็นการให้กำเนิดทางด้านจิตวิญญาณของเขาให้วิธีการดับทุกข์กับเขาเนี่ยเราต้องขวนขวายในเรื่องนี้ งานบุญงานบวชเนี่ยเป็นงานเพื่อที่จะรักษา สถานการณ์ของวัดเรื่องค่าใช้จ่ายของวัดเท่านั้นนะแต่ในส่วนที่จะสืบทอดจิตวิญญาณของวัดอุดมการณ์ของวัดนั่นคือเรื่องของพุทธธรรมนะเพราะนั้นเราต้องพยายามเด็กดึงเด็กหนุ่มเด็กสาวเข้าวัดให้ได้วันปีละห้าคนสามคนห้าคนก็ยังดีเพราะว่าเราก็นับวันที่จะต้องล่วงลับดับหายไปถ้าหากว่าไม่มีคนหนุ่มคนสาวมาสืบทอด แล้ววัดของเราก็ไปไม่รอดเดี๋ยวเขาก็ไป ยึดเป็นศาสนาอื่นต่อไปอุดมการณ์ของเราจิตวิญญาณของเราฝังอยู่ที่นี่ดำรงอยู่ที่นี่ต่อไปเราก็จะอยู่กันลำบากนะดังนั้นก่อนที่เราจะอยู่ไปอย่าง แม้แต่ล่วงลับดับขันไปแล้วยังไปนิพพานไม่เรายังดูดูแลแค่วัดตรงนี้ต่อไปจิตวิญญาณของเราฝากอยู่ตรงนี้ดูลูกหลานของเราของเราก็จะดูแลต่อไปนะดังนั้นก็ฝากให้ทางวิชีของเราได้ขวนขวาย ดึงพวกเยาวชนของเราเนี่ยเข้ามา ลูกหลานคนเราคนไทยของเราก็มีเยอะที่นี่ แต่ขอให้หาวิธีอย่างไร ถ้ารวบรวมเด็กได้สามคนห้าคนหลวงพ่อมาไม่ได้ก็ เอาแม่พรมาเอาจูเนียร์มาช่วยก็ยังได้นะต่อไปคุณชันชัยก็สามารถจะมาช่วยได้คุณเจงก็สามารถจะมาช่วยได้นะ เพราะนั้นก็ขอให้ใช้คนให้เป็นกันแล้วกันนะขออนุโมทนาสาธุในความตั้งใจที่เราจะได้ กล่าวคำถวายอาหารต่อไปวันแรกและวันสุดท้ายได้มีการกล่าวคำอาหาร เพื่อที่จะให้เป็นบุญกุศลให้กับ คนที่เข้ามาโมทนาประจำวันมารวมทำวันแรกวันสุดท้ายทีเดียวเลยอ่ะต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสัปปริวรานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสัปปริวรานิ
ปฏิคันหะ
ปฏิคันหาตุ อัมเหกัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้า
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ รับพรนะนะ ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังม่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ลี้ลาโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชันตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมานิโชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความจันใดทั้งปวงคงบำราดไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเดมภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน นาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านจะพาพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สาธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ กลับพระพร้อมกันเมื่อกี้ใครจะถวายอะไรหลวงพ่อเลยลืมไปแล้วมาถวายตอนนั้นก็ดี กลับพระพร้อมกันก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ